สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับโรงงานน้ำตาลก็มีโรงน้ำตาลหลายแห่งที่มีการกำหนดวันเปิดหีบอ้อยแล้วก็เลื่อนเข้ามาอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีโรงงานน้ำตาลไหนบ้างนะคะ ทั้งหมด 57 แห่งนะคะ มติจากการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายก็คือกอน.ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมา เห็นชอบนะคะวันเปิดหีบอ้อย ปีการผลิต 2566/67 ของโรงงานน้ำตาลเริ่มได้ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ ที่ 10 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไป ซึ่งโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะคะ ก็ได้มีการขยับวันขึ้นมา เนื่องจากโรงงานน้ำตาลที่อยู่ใกล้เคียง แจ้งขอเปิดหีบอ้อยเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ และก็มีหลายโรงงานน้ำตาลนะคะ ได้แจ้งเลื่อนวันหีบอ้อยช้าลงเหมือนกันนะคะ เหตุผลก็คือเนื่องมาจากมีฝนตกในพื้นที่แหล่งอ้อยหลาย ๆ พื้นที่นะคะสำหรับการกำหนดวันเปิดหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งนี้นะคะ ยังอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือชาวไร่อ้อยสามารถสอบถามจากโรงงานน้ำตาลที่ส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ ถ้ามีปัญหาสามารถสอบถามได้เลยนะคะ